หลังจากที่ราชบุตรสุริยราชันรู้ความจริงว่า ผู้เป็นบิดาได้ลงโทษพระมารดา ก็ต้องการอยากจะพบ กับพระบิดา เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับจากนี้ชมบทบาทจากพระเอกศรรามของเรา อย่าลืมครับพี่น้อง คอนเสิร์ต Power Bank ของพระเอกศรราม 19 ธันวาคมนะครับพี่น้อง ตรงกับวันศุกร์ด้วยนะครับปีนี้ จัดงานวันเกิดและก็ ต้อนรับปีใหม่นะพี่น้อง ให้ FC แฟนคลับนะครับได้รับชมกัน รับประกันเลยนะครับพระเอกของเรา พร้อมด้วยศิลปินในทีมงาน ท่านจะได้ดูการโชว์นะครับนี่ ปีนี้รับรองเลยว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกปี ที่ผ่านมา สำหรับคืนนี้กราบขอบคุณ FC แฟนคลับศรรามน้ำเพชรพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี และพี่น้องต่างตำบลต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัด และขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านในเพจของพระเอกแบงค์สอนนะครับ เอาแล้วครับฉากนี้ สี่พระเอกด้านหน้าเวทีนะครับ พระเอกศรรามของเรานะครับก็มีซิงเกิลเพลงหลายๆบทเพลงที่พี่น้องได้รู้จักกัน พร้อมด้วยพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวพระเอกน้องเอ็กซ์ปรัชญาจากบ้านบัวหลวงเจ้าของซิงเกิลคนของใจ 27 ล้านวิวนะครับและติดตามด้วยพ่อมด พระเอกน้องบิ๊กก็ซิงเกิลถูกสเปคนี่ครับ เจ้าของปลากระป๋องนิวสตาร์ตอนนี้เหลือไม่กี่ลังแล้วครับพี่น้องนี่แต่รถ10 ล้อบรรทุกไม่หมดก็เหลือไม่กี่ลังแล้ว ติดต่อได้เลยนะครับสินค้าราคาถูกอยู่ทางด้านขวามือฝั่งรถตู้ครับพี่น้อง พร้อมด้วยครีมกันแดดเคเรน ครีมมาร์กหน้าใส ของนางเอกผู้นำทีมงานนะครับพี่น้องติดต่อฝั่งรถตู้ด้านนู้นได้เลยนะครับ และ ฝากติดตามพระเอกเนื้อหอมน้องเพชรก็ร้องด้วยนะครับ รักชายของพระเอกศรราม พี่ชายของพร้อมรักคือน้องบีเอ็มและน้องบิลลี่ พร้อมด้วยอีกสองดาวตลกในทีมงานดาวตลกน้องสาวหรือน้องโนไทยเอกลาภพร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสหรือว่า น้องอาทิตย์ส่องแสงหรือลูกท่าเรือ คืนวันพรุ่งนี้ไปพบกับพี่น้องชาววัดปัญญางนะครับอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีนะพี่น้อง งานการแสดงของเรามีตลอดมีกันทุกคืนแล้วแต่ว่า จะใกล้จะไกลนะครับ ติดตามข่าวสารการแสดงลิเกศรรามน้ำเพชร ที่แม่ครูดวงแก้วได้ลงไว้ให้พี่น้องได้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณนะครับกำลังใจดีๆด้านหน้าเวทีและพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยว ดูท่าม้าหมุนตัว ขยายห่างๆกันหน่อยนี่ยังหมุนโดนเข้าไปดู เอาแล้วครับ เฮ้ยเจ็บโอ้โห ไอ้หนูยังไม่พร้อมดูพระเอกดิ ดูพระเอกเขา นี่ครับความสวยงามอยู่ตรงไหนก็คือความพร้อมเพรียงถ้าใครไม่ไหวก็นั่งครับเนี่ยไปนั่ง จะได้ค่าตัวครึ่งเดียว ถ้าไม่ไหวก็นั่งไปได้ค่าตัวครึ่งเดียวคืนนี้ ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิฆาตรับรองกับคุณสมานบุญจันทร์บรรเลงพิฆาตเอกโดยคุณน้องติ้วเสียงปีจากน้องต้อมเสียงตะโพนจากน้องต้อมนี่ อาหมุนอีกทีดู โอ้ ย เขาเรียกพร้อมใครพร้อมมันไอ้หนูน้องเอ็กไหวไหมลูกโอ้โห นี่ ขอบคุณนะครับสำหรับ FC แฟนคลับนะครับนี่เป็นกำลังใจน้องเพชรที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ความรักความเมตตากับศิลปินในทีมงานของลิเกศรรามน้ำเพชร ไม่ว่าจะมากจะน้อยนะครับ